วิธีจำศัพท์ภาษาอังกฤษยังไงให้จำได้จริง ไม่ลืมง่าย วันนี้เดี๋ยวกูมาแชร์ให้ฟัง แต่ก่อนจะไปเริ่มนะกูมีหนังสืออีบุ๊กมาแจกฟรี รวมคำศัพท์สำหรับมือใหม่ 50 คำ พร้อมตัวอย่างการใช้ประโยคด้วย บอกเลยว่าโคตรดี ภายในอีบุ๊กนะสีสันสวยสดใสทั้งเล่ม บอกเลยว่าอ่านโคตรง่าย วิธีรับง่ายๆเพียงเข้าไปที่แอป LINE แล้วก็พิมพ์ที่ช่องค้นหาว่า Line @150cmien ตามที่ขึ้นไว้บนหน้าจอตรงนี้ แล้วมึงก็กดแชทมาแล้วก็พิมพ์ e01 ย้ำว่าพิมพ์ไม่ถูกนะ พอพิมพ์ปุ๊บระบบก็จะทำการส่งไฟล์อีบุ๊กให้กับมึง แล้วก็ดาวน์โหลดได้ทันที หลังจากเปิดไฟล์มาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย รับฟรีทุกคน อย่าลืมไปตามกันเยอะๆนะจ๊ะ มาสำหรับเทคนิคการจำศัพท์ในวันนี้ก็คือ มึงอย่าท่องคำเดียว มึงต้องเห็นภาพด้วย เช่นคำว่า wander มึงลองพูดคำว่า wander นะ แล้วให้นึกถึงคนที่เดินไปเรื่อย นั่นแหละเขาเรียกว่า wander เดินเตะเดินไปเรื่อย ไม่มีจุดหมาย ถ้าเกิดว่ามึงจำทีละคำทีละคำแบบเนี้ย มันลืมเร็ว แต่ให้มึงจำแบบนี้แทน ให้นึกอาจจะเป็นภาพภาษาไทยก็ได้ กูเดินหลงทางในห้างแม่งวนไปวนมา นี่แหละ เรียกว่า wander สมองมึงอาจจะจำภาพแล้วก็อารมณ์ได้ดีกว่าคำแปลล้วนๆ ต่อมาหัวข้อที่ 2 1 คำเท่ากับ 1 ประโยคของมึง เอาง่ายๆ ถ้าเกิดว่ามึงเจอ 1 คำปุ๊บ มึงเอามาแต่งเลย มึงไม่ต้องไปจำประโยคฝรั่งสวยๆนะ ให้มึงแบบจำเกี่ยวกับชีวิตมึง เช่น กู wander ในชีวิตไม่รู้จะเอาไงต่อดี ก็คือแบบกูแม่งเดินเตะๆไปเรื่อยไม่รู้จะเอาไงดีกับชีวิตนี้แล้ว พอมึงจำแบบนี้มึงก็จะไม่มีวันลืม ต่อมาข้อที่ 3 ไม่ต้องไปจำเยอะ มึงจำทีละนิดนิดก็พอ แต่ว่าเน้นจำซ้ำๆ วันหนึ่งอาจจะ 5 คำ 10 คำหรือว่าแล้วแต่ที่มึงสะดวกเลยแต่กูแนะนำอย่างน้อยก็สักวันละ 5 คำก็อย่างดีนะจ๊ะ พอมึงจำปุ๊บมึงก็เอามันกลับมาพูดได้ละไม่ว่าจะเป็นตอนที่มึงอาบน้ำอยู่ เพราะว่าระหว่างเนี้ยมึงก็พูดอะไรของมึงก็ได้ ไม่ก็ตอนขี่มอไซค์หรือไม่ก็ตอนที่มึงคุยกับตัวเองในหัว ศัพท์มันไม่ลืมหรอกเพราะว่ามันอาจจะวนอยู่ในชีวิตมึง ถ้าเกิดว่ามึงใช้ศัพท์ที่มันไม่เกี่ยวกับชีวิตมึงอะยังไงมันก็ลืม ต่อมาข้อที่ 4 พูดผิดได้ พูดอายได้ ไม่เป็นไร มึงไม่ต้องหนีไม่ต้องท้อ การที่มึงพูดผิดอ่ะมันไม่ได้แปลว่ามึงโง่นะเว้ยแต่ถ้าเกิดว่ามึงไม่พูดเลยอ่ะมึงแม่งไม่พัฒนาแน่นอน ขนาดกูพูดผิดอ่ะฝรั่งเขายังฟังกูรู้เรื่องเลยนะเว้ย แต่ถ้าเกิดว่ามึงไม่พูด ถ้าเกิดว่ากูเงียบ เขาก็ไม่รู้ว่ากูเนี่ยมีตัวตน ไม่รู้ว่ากูจะสื่อสารอะไรกับเขา นี่แหละเพราะฉะนั้น อย่างน้อยมึงต้องพูด พูดผิดก็ช่างแม่งมันเป็นไรเลย อย่าไปอายไอ้สัสต่อมาคำศัพท์ต้องผูกกับชีวิตมึงนะ ถ้าเกิดว่าอะไรก็ตามที่มึงไปจำ กูแนะนำให้จำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตมึงนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่เกี่ยว อันนี้มึงลืมแน่นอน เช่นมึงไปจำศัพท์ทางการแพทย์สมองล้นหมด ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่ามึงชอบออกกำลังกายนะ มึงก็ไปดูเนื้อหาหรือว่าไปจำศัพท์เกี่ยวกับพวกฟิตเนส เช่น ดัมเบล บาร์เบล แบบนี้ ถ้ามึงชอบดูหนัง มึงก็จะจำคำศัพท์ในหนังได้ดี ถ้าเกิดว่าชีวิตรักไปได้ดีแบบนี้ก็จะมีคำศัพท์หวานๆ sweet ภาษามันเป็นเครื่องมือ มันไม่ใช่วิชาสอบนะ เพราะฉะนั้นคุยให้มันรู้เรื่อง มาแล้วปิดท้ายด้วย กูเล่าอะไรให้ฟัง มึงรู้ไหมที่มึงจำศัพท์ไม่ได้อะมันไม่ใช่เพราะมึงโง่นะเว้ย แต่เป็นเพราะมึงอะเคยท้อ แล้วสมองมันก็เลยจำว่าภาษาอังกฤษอะมันเท่ากับความล้มเหลว แต่วันนี้กูอยากให้มึงคิดใหม่นะ ศัพท์หนึ่งคำเนี่ย มันไม่ได้เอาไว้สอบเว้ย มันเอาไว้พาชีวิตมึงออกไปจากที่เดิมๆนะ มึงไม่จำเป็นต้องเก่งเท่าฝรั่ง มึงแค่ต้องเก่งกว่าตัวเองในทุกๆวันไอ้เหี้ย ต่อให้วันหนึ่งก็ยังดีจำผิดได้ไม่เป็นไร พูดมั่วได้ก็โอเค แต่มึงอย่าหยุด อย่าท้อ เพราะว่าวันหนึ่งที่มึงฟังฝรั่งรู้เรื่องอะวันที่มึงตอบกลับเขาไปได้ มึงจะรู้สึกว่ากูแม่งไม่ธรรมดา กูแม่งก็เติงเหมือนกันนะเนี่ย อย่างน้อยมึงเริ่มวันนี้เริ่มคำเดียวประโยคเดียวแต่มึงทำทุกวัน มันไม่ได้เปลี่ยนชีวิตมึงทันทีหรอก แต่ว่ามันจะเปลี่ยนทางเลือกกับชีวิตของมึง และนั่นแหละคือสิ่งที่มึงควรจะให้โอกาสกับตัวเอง เข้าใจไหม ชอบคลิปนี้ฝากกดใจกดติดตามให้กับกูด้วย ceoprem แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า และสำหรับใครที่มีเพื่อนฝรั่งนะอยากคุยกับฝรั่งให้คล่องขึ้นเก่งขึ้น อีกหนึ่งเครื่องมือที่สำคัญก็คือตัวย่อแชท ถ้ามึงรู้ตัวย่อแชทมันจะประหยัดเวลาในชีวิตมึง และมันก็จะทำให้มึงเนี่ยสื่อสารดูโปรมากยิ่งขึ้น ใครที่สนใจหนังสืออีบุ๊กเล่มนี้พิมพ์มา E02 ราคาไม่ถึง 1 แบงค์แดง แต่ว่ามึงจะได้ตัวย่อไปมากกว่า 100 อย่างแน่นอน โอเค มีทดลองอ่านด้วยนะไปดูกันเลย สนใจเจอกันในไลน์เดิมนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ